อยู่บ้านเฉยๆอยากมีตังค์ต้องทำยังไง ไปติดตามได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องยับยับตลับเมตรเย่กับช่วงยับยับเรื่องเล่ากันอีกแล้วทุกคน วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องมาเล่าอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย ก็ต้องติดตามชมกัน เอาละไม่ต้องพูดมากแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมเชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนและใครๆหลายๆคนก็นั่งอยู่บ้านกันใช่ไหมครับผม ใช่ใช่บางคนก็บอกว่าอยู่บ้านเนี่ยมันก็น่าเบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำ โรงเรียนก็ไม่ได้ไป เพื่อนก็ไม่ได้เที่ยว ไม่มีอะไรทำและที่สำคัญน่ะ เมื่อเราไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วอะไรเราก็ไม่ได้ทำแล้ว แล้วเราจะเอารายได้ค่าขนมมาจากไหนอ่ะ เออ นี่แหละวันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเราไม่ได้ออกไปไหนช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย เราก็จะไม่มีเงินค่าขนมกันใช่ไหมครับทุกคน แม่ตัวคนทำคลิปก็เช่นเดียวกันนะไม่ได้ออกไปมหาลัยหรือว่าไม่ได้ทำอะไรนี่เงินก็ไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เสียค่าอะไรก็เถอะแต่รายรับมันก็ไม่มีอ่ะแต่ว่ารายจ่ายมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราก็เถอะแต่เราก็อยากจะมีตังค์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมานำเสนอวิธีการหาเงินกันนะครับ อ่า ดูซิว่าจะทำอะไรได้บ้างนะ เราไปดูที่วิธีแรกกันเลย วิธีแรกนะครับที่คนก็ชอบทำก็คือการขายของออนไลน์นั่นเอง เออขายของออนไลน์ที่แบบไปบางคนก็ไป ขายเสื้อผ้าใน ไอ จี ใช่ไหมทุกวันนี้ใน ไอ จี จะเป็นร้านเสื้อผ้ากับร้านรองเท้าย่อมๆอยู่แล้วล่ะ นะไม่ต้องไปพูดอะไรกันมาก เออแต่บางคนเขาก็บอก เฮ้ย ไม่อยากขายเสื้อผ้าใน ไอ จี ขายไม่เก่งเอางี้เลยแล้วกัน เล่นหุ้น อ่ะทีเนี้ยเล่นหุ้น ประเด็นสำคัญมันก็จะมีหุ้นหลายรูปแบบแล้วครับว่าไม่ว่าจะเป็นหุ้น โอ อาร์ ถือหุ้นสั้นถือหุ้นยาว trade Forex Binary Option นู่นนี่นะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดวันไหนมีว่างๆผมก็จะเอาเรื่องหุ้นพวกนี้มาเล่าให้ฟังกันว่าเขาทำกันยังไงอะไรกันยังไง ส่วนวิธีต่อมา บางคนก็ไปทำพาร์ทไทม์แบบออนไลน์เออแบบทำได้ยังไงที่บ้านเช่นตอบแชทลูกค้า เงี้ย เออทำตอบแชทลูกค้านู่นนี่นี่นั่น บางคนนี่ก็รับจ้างปั๊มยอดวิว YouTube ก็ได้ตังค์กันนะก็ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ แต่แต่ที่สำคัญเลยสำหรับผมเนี่ยซึ่งเป็นคนเล่าเองเนี่ยก็คือ การอยากจะเปิดสร้างรายได้นี่ก็คือหารายได้จาก YouTube เออเนี่ยที่มานั่งทำอยู่เนี่ยก็คือ อยากทำแล้วก็อยากจะเปิดสร้างรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกด Subscribe กับดูกันให้เยอะๆให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงกับ หนึ่งพัน ซับเร็วๆแล้วกันนะแหมถือโอกาสก็ขายช่องเลย มีเล่นหุ้นไปแล้วทำ YouTube ไปแล้วเปิดขายเสื้อผ้าใน ไอ จี ไปแล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยเนี่ยก็คือ การทำ Affiliate หรือว่า Affiliate ในที่นี้ก็คือ การที่เราไปร่วมเป็น partner โปรโมทสินค้าให้กับแอปขายสินค้านั้นๆไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบคลิกปุ๊บ ในเราได้ตังค์ในระหว่างที่เขาคลิกเข้ามาดูหรือไม่ก็เราได้เป็นในรูปแบบคอมมิชชั่นนะครับ trade หุ้นก็ไปแล้ว อ่ะในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็จะอยู่กับอะไรที่ใช้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์สื่อออนไลน์เป็นหลักเขาก็จะหาทำพวกนี้แหละแต่ส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำช่วงนี้ว่างๆก็คือทำ YouTube เนี่ยแหละทุกคนกับ Affiliate เนี่ยแหละนะส่วนวิธีอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ความสามารถสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเรื่องเล่นหุ้นถามว่าเคยเล่นไหมก็เคยเล่นอยู่พักนึงแต่ก็ด้วยนี่ไงเพราะไม่ได้ไปมอไงทุกคนก็เลยแบบ หาเงินไปลงทุนหุ้นไม่ได้นะครับ เนี่ยในตอนนี้ใน YouTube ก็มีเรื่องพูดเกี่ยวกับหุ้นน้ำมันหุ้น or หุ้นนู่นหุ้นนี่เต็มไปหมดเลยผมก็รู้สึกอยากจะเล่นหุ้นเหมือนกันนะครับเป็นเป็นหุ้นลมอะครับผม แบบไม่ต้องลงทุนอะไรแต่ได้ตังค์มันไม่มีหรอกทุกคนไอ้หุ้นลมแบบนั้นน่ะมันก็จะมีใครบางคนเท่านั้นแหละที่ทำได้อะเออมันไม่ได้ทำกันได้ทุกคนหรอกใครเขาจะมายอมล่ะใช้หุ้นลมอะไรแบบเนี้ย อ้าว เดี๋ยวจะหาว่าพูดวนไปวนมาแต่สรุปอีกทีละกันว่าวิธีการหารายได้ในณปัจจุบันนี้นะก็จะมี Affiliate กับ YouTube นะที่ ที่ค่อนข้างคนเขาค่อนข้างจะทำกันกับขายเสื้อผ้าใน ไอ จี เนี่ยก็ คนเขาค่อนข้างจะทำกันใครสนใจนะครับวิธีไหนทางเลือกแบบไหนก็ทำตามที่ถนัดไปเลยนะส่วนผมเนี่ยก็จะนั่งทำ YouTube ต่อไปมีคนมาดูบ้างไม่มีมากอะไรเงี้ยมีบ้างไม่มีบ้างแต่ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันนะครับทุกคนอย่าลืมฝากผมก็อย่าลืมฝากช่องยับตลับเมตรเอาไว้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะพัฒนาในการทำคลิปต่อไปนะครับผม หากใครอยากจะมีเงินมีอะไรในช่วงนี้แล้วก็ก็จงหยิบหาจับหาอะไรทำที่มันประกอบเป็นรายได้ขึ้นมาได้ซะยกเว้นค้ายานะครับไม่เอาไม่ดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายแล้วครับผมบ๊ายบาย